สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
กระทรวงวัฒนธรรมมอบโล่ให้ลิซ่า BLACKPINK ในฐานะผู้นำซอฟต์พาวเวอร์ไทย ถือเป็นคนดังที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในวงการเพลงและแฟชั่นสำหรับลิซ่า BLACKPINK ที่มีฐานแฟนคลับอย่างเหนียวแน่นทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรียกว่าหยิบจับอะไรก็กลายเป็นไวรัลไปหมด โดยเฉพาะเวลาเจ้าตัวกลับมาไทยแล้วมีการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือกินอาหารอะไร ก็จะมีคนไปเที่ยวไปกินตามรอยเสมอๆ โดยล่าสุด Facebook กระทรวงวัฒนธรรมได้โพสต์ข้อความประกาศว่ากระทรวงวัฒนธรรมมอบโล่เชิดชูเกียรติวัฒนคุณาธรกิติมศักดิ์ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ผู้มีอิทธิพลด้านวัฒนธรรมไทย มีผลงานเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยในมิติของซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมมอบรางวัลวัฒนคุณาธรกิติมศักดิ์ผู้นำพลังศรัทธาเสริมคุณค่าวัฒนธรรมไทยในวันสถาปนากระทรวงวัฒนธรรมยินดีกับลิซ่าด้วยครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ขอบคุณครับ